สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับลำเพชรลำเพลินสุภสุคนครับ ครับทักทายพี่น้องนะครับสุภสุคนครับ บรรยากาศยาม แรงๆจักหน่อย โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง5ท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่เสาวนีด้วยครับ ครับทักทายพี่น้องสุภสุคนครับ สวัสดีแม่น้อยสามารถครับสวัสดีแม่ราตรีนะครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับเมื่อนี้ ครับวันปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน ใช่พี่น้องสุภสุคน ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ เด่นจันทร์ครับ เอ้า ผู้ใดนี่ ใครนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
สีเบกเต้ครับ
เนี่ย
มาใส่
ถึง
โอ้มารถไฟ
มารถ ทั่ว
รถทั่ว ของเขากันลูกเว้ย ครับ
กลางวะกลางเนี่ย
มาแล้วครับ ปาดขบวนครับพี่น้อง
เสบียงอยู่ที่รถมันของสดเยอะ
สวัสดีครับ
ตอนเท้ามาเลย
ครับ
เดี๋ยวมากินขนมจีนเดี๋ยวนะมีหลายอย่าง
ดีครับ ครับ
แต่ขนมจีนจะได้ก่อน
อ๋อครับได้ครับนี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง ปัง มาได้ลูกขอบคุณครับขอบคุณแม่น้อยครับ ขอบคุณแม่สวนีด้วยครับแก้มคุณสร้างคือลายแท้ <laughs> นะครับ มื้อนี้โปรแกรมมาหลายครับ
ไปให้เลยปอ
มื้อนี้โปรแกรมมาหลายผู้ใดมาหอมหมดเด้อครับ <laughs> สวัสดีพี่สุดาครับสวัสดีน้องเต้มันมาปังนะคะขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อนะครับ ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ นะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ครับด้านหลังเวที ครับนี่ก็เป็น ทีมงานแดนเซอร์นะครับ ทีมงานแดนเซอร์ก็มาแล้วครับ นะครับดีจ้าลูกสวัสดีครับสวัสดีแม่มดครับ นะครับทักทายพี่น้องสุขสุขคนเด้อนะครับบรรยากาศ นะครับสวัสดีครับสวัสดีแม่หนูเหลี่ยมด้วยครับ ครับทักทายพี่น้องบรรยากาศยาม แรงแล้วเนาะครับ
ครับผม
บรรยากาศด้านหลังเวที
เอาเลยสิครับ
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
แต่ใช้กับผม
จีนมา
ตัวสีตัวสี
ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนเสร็จเดี๋ยวปรุงอีกหน่อยนึงยังไม่ได้ใส่เลือดแต่มันเสร็จแล้ว
มันมาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอเดี๋ยวนั่นขนมจีนเสร็จเดี๋ยวก็เอา น้ำลำไย เดี๋ยวต้มน้ำลำไยก๋วยเตี๋ยว
เอาเพียงจังมาบอกแค่เดี๋ยวใส่คนน่ะมึงกับแสนหมูนั่น
นะครับแก้มลายแท้
บอกแค่ได้ยางแค่ได้ยางเว้ย
นะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ นะครับคุณดานะครับสวัสดีพระเอกพุทธฮักขอบคุณครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีน้องสาวครับน้องน้ำหวานทิยาพร ครับน้องสาว นะครับพี่น้องนะครับวันนี้ นะครับวันปิดฤดูกาล นะครับของ
ใจโพดเห็นมันไม่มองเนี่ยผู้ใดมาก่อนจะได้อยู่เนาะผู้ใดมารุ่น เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรถหกล้อเขาเดี๋ยวออกเยอะ
นะครับพี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ วันนี้เป็นวันปิดฤดูกาลนะครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เอ้า พระเอกนันก็มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับทักทายพี่น้องสุขสุขคนครับ เดี๋ยว
เอาผู้ถือพัดลมมานำแน่
น้องน้ำหวานมาไหมครับคนสวยนะครับวันนี้มันปันเด้อใจคิดฮอดเรือไอสุคนนะครับนะครับ ไม่มีรถไปครับสุดานะครับ จบ20 <laughs> สวัสดีพี่ตะด้วยนะครับมาบ่นอครับพี่ตะครับ พี่ตะวันนี้มาไหมครับ นะครับจะได้พี่น้อง57ท่านในตอนนี้นะครับ พาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ สวัสดีพี่ตะมาไหมคะ ครับ ชุดสิใส่ได้บ่ละลูกนะครับใส่ได้ครับ <laughs> ใส่ได้อยู่ครับแม่ครับ ครับน้องเนเน่เนิร์ดก็มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวมันดีไหม
ติดประชุมครับนะโอ้เสียดายเนาะครับ
ข้าวข้าวนี่แล้ว โอ้ยจังไดเสียวได้เนาะ
ครับผมแม่ FC หลายๆท่านก็มาแล้วนะครับ ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีอ้าวมาแล้วครับ เฉดคนรอครับ ยางต่อยต่อยอยู่บนครับ นี่เลี้ยวเวน้องไส้ครับ ครับนางเอกคายเข้ามาแล้วนะครับเอกคายปนัดดา <coughs> เป็นครับ อ้าวน้องชายมาแล้วครับ อาชิดชัยสวัสดีครับ มาฮอดบ่
แม่ครับผมหลงทาง
<laughs>
เขาบอกให้เอาไว้ เขาไว้เขาแล้วให้เขาพุ่น รถเจ้าต้องออกเอาแล้วก็รถหมอลำเขามาบัดเห็นว่าคุณน่ะ เด็กน้อยแบบของแต่ปลาไข่พุ่นไป น้ำมาพี่ก็ได้เอา
ใครนี่
ก็ได้ปั่นกันอยู่
น้องเพลงน้องเพลงครับ
ขอบคุณพี่โตนะคะ โอนคนละ1,000ให้หนู
สบายไหมนี่สบาย
รักทุกคนในฐานะ FC รุ่นบุกเบิกนะครับจะรักวงต่อไปจ้ารักน้องๆทุกคนเช่นกันนะครับขอบคุณครับ
ขอแม่วงเดือนฝากมาให้
ขอบคุณครับ พี่น้องเบิ่งก่อนด้วยครับ
สวัสดีค่ะไล่สดปะครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้อง FC บ้านฮักพระเอกเต้
สวัสดี
เพชรบึงกุย
นะตีเรียกของเถอะ
สวัสดีนั่งเอกหน่อยหมอหอยสัง
สวัสดีค่ะนั่งรถนี่มาแล้ว
กินข้าวค่ะพี่
กินข้าวกับอะไรโอ้แซ่บ
เปรี้ยวปลาเนี่ยแม่กินข้าวสมปลา
ยังเปรี้ยวปลา
ขอข้าวหอมหน่อยครับ
ฮะ
ขอข้าวหอมหน่อยครับ
ไม่มีคนจ่ายให้แล้วอ่ะเหลือ9 ทีนะยังไม่ไปหอมเลยอีก9 ทีเพิ่งหอมครั้งเดียว
เอาแต่คือมาแบ่งกูจะเทียนแน่
บอกไปใครผู้เดียวไปซิปเทียแม่
เอาที่นี่แม่ มึงกับกูขาดกันเป็นพี่เป็นน้อง
เดี๋ยวกับมีคนจ่ายให้อีกเจ้าขอเอา เจ้าขอเอาแล้วกับมีคนจ่ายให้อีกเร็ว
ถ้าจะพี่ซื้ออยู่ โอ้ย
เต้แม่โม่บ่หอมบ่รางวัลดอก <laughs> นะครับ แม่ขอให้น้องเต้มันๆเด้อจำนี่ขอบคุณครับนะครับขอบคุณแม่สับรานครับ สู้จะทุกคนนะครับสวัสดีแม่อำลาพรนะครับ คุณทุกกำลังใจครับเอ้า สวัสดีครับ มาได้ทั้งหน้าคุณบ่
มาแต่ตั้งหลาย หิวน้ำ
อืม
ถามคนมานำทางกันได้ดึก
โอ้มันหายากเนาะ
ไม่ใช่เราปักหมุดมาถึงหน้างานเนี่ยบ้านน้องไผ่ล้อมเนี่ย พอมาถึงน้องไผ่ล้อมปุ๊บเราก็ ถามข้างหน้า ก็จะบอกเขามานี่เลย ง่ายๆเลย ซื้อน้ำไปกินก่อน ให้ไปลิ้นหน่อยดังเป่ากล้องอย่างเงี้ย
<laughs> มาได้ลงบ่
บัว กำลังมวน
อืม นะครับ <laughs> มันปังปังจ้าขอบคุณครับขอบคุณพี่มัญจุรีครับ ขอบคุณหัวใจครับพี่ตะครับนะครับหอมอีกสายชน <laughs> มันมันปังปังได้ลูกกำลังใจครับนะครับขอบคุณครับสวัสดีแม่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ
บอกเราเลย สวัสดีค่ะอู้จังสิละกันนางเอกมาบ่อึดตาซ่องมาจับข้าว
ปีหน้าจะยุติบทบาทไหมคะ
เอากูลืมกินน้ำ กินข้าวลืมกินน้ำสวัสดีค่ะอุ้ย
แม่มาจากไหนครับมาจาก บ้านบัวครับ
ไปเขมรจ้า ไปหาผัวเขมรว่าจะได้ผัวทหารอัน
ได้ ได้บ่ครับ
ว่าจะได้ผัวทหารเขมรมาท่านี่แม่น้องแตงโมว่าอย่าไปเถอะปะนะ
บ่
ลูกปืนลูกระเบิดมันว่าแซบดอกประธานก็เลยโค้งอวยจากสังขะกลับมานี่แหละจ้า
เอ้า เออครับ นะครับนี่
แตงโมเห็นไอเต้ไป
น้องแตงโมก็มาแล้วครับ
เห็นกับไอเต้
แนวนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับน้องแตงโมมาแล้ว
วันนี้น้องผอมลงนะวันนี้น้องผอมลง
หืม วะ
วันนี้น้องผอมลงนะแต่พี่ผอมไหมแค่นั้นแหละ
ผมพร้อมครับ
เพราะว่าพี่ขับรถอีแท็กทำไมไม่ผอม
<laughs> เหลี่ยมฟ้าบแต่หัว <laughs> พิตะพิตะ
อย่าปาก ผู้ใดว่า
พิตะครับ
เดี๋ยว หู้อยู่เด้อว่าไปสดหลอดเซเลนอยู่แต่น้ำผู้ชายทั้งไหนนั่นเต้แม่หู้อยู่เด้
<laughs>
อีน้องสาวนี่บอดีอีหลี เห็นผู้ชายอยู่ใส่แน่นี่ซิกลิกซอนเลนโอนเร็วเร็วอีนางตะนี่จะเป็นโพดวะบัดโอนมาให้เอี้ยแหม่ โดนโดนปีหนึ่งสิมีอยู่เทียหนึ่งบรบรูบุญคุณนางดอกแต่ว่าหันทวง
อืม แม่
อีนางตะ
แม่มนว่าหอมแม่เจ้ยแต่นั้น
หอมบ่ได้ ต้องให้แม่หอมลูกเดี๋ยวแม่ม้นลูกสิมาหอมแม่บ่ได้
<laughs>
เดี๋ยวไปเหตุงานก่อนจ้าไปัเหตุผัก
คร บโอเคครับ ครับ
แมงงูทักใส่
กลับทักทายพี่น้องสุภสุคนครับ
ป๋าสวัสดีค่ะป่าเรามาบ่ได้มา
มาใส่แล้วครับ แม่ยามม่วนจุบจุบ <laughs> ครับสวัสดีพี่น้อง148ท่านครับ
ฮัลโหลได้ยินแล้ว
ไผ่ตะ <laughs> เหลื่อมตาพะนะ <laughs> หักหักไพ่นะครับ
อยู่150 บาท5 นาที
<laughs> เทอมหน้าเจอกันลูเป้ครับ สวัสดีพี่ FP Music ครับแม่ฟองนะครับ เอาสุดท้ายพี่น้องสุขทุกคนครับบรรยากาศ ด้าน หลังเวทีนะครับในตอนนี้ครับทักทายพี่น้อง142ท่านนะครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับเป็น วันปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับอยู่ที่บ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานด้านหน้าเวทีเด้อนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดท่าน มาหน้าเวทีบ่ได้กะนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้า กลุ่มปิดของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราระบบเสียงโดยมงคลสตูดิโอของพ่อไผ่นะครับ ขอบคุณหัวใจเด้อครับนะครับสวัสดีพี่คุณแนน FC พลพครับ ตะแม่ฟองว่าจะทักอยู่คิดฮอดเด้อนะครับคิดฮอดคักนะครับ ครับทักทายทุกคนครับ พอแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> ไปแขกครับ
นอนนะ
<laughs> งานไหลวะครับเดี๋ยวนี้ปิดวงแล้วหรือเปล่าครับ
อันนี้มาซอย
ครับ
เจ้าก็
<laughs>
ออกงานตี 3
มาได้ใส่นะครับ
จากเรื่องผ้า
ยโสธร
แกงนั้นก็ตื่น
<laughs> นะครับ ครับ
มาซอย
กินข้าวแล้วบ่ครับ พ่อกินข้าวแล้วบ่ครับ
มา กันนะ
ครับ ขอแขกป้าแขกนะครับโชเฟอร์รถลำโพงของพ่อไผ่ ครับจินหอนแม่คือเกาแม่ฟ้องนะครับสวัสดีจ้าพระเอกเต้สวัสดีครับสวัสดีพี่ปริยาครับมาวันนอครับเบื่อมาแรง มาเซอร์ไพรส์บ่ครับ แรงมาเซอร์ไพรส์บ่นอพี่เปียครับ ตอนนี้นะครับทีมงาน แดนเซอร์ก็ กำลังจัดเตรียม costume นะครับ เนี่ยครับแม่โมครับ เนี่ยครับแม่โมโมครับเลย ครับ ครับขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน เด้อทีมงานพลพเฮานะครับขอบคุณครับแม่มนกดไลค์ให้ลูกยังจ้านะครับน้องโมมาไหมนะครับ โมไหนนอครับ <laughs> ครับศิลปินรับเชิญก็น้องโมสังขะนะครับมาแล้วนะครับ เผื่อติดงานส่งกำลังใจไปแทนเด้อมันๆจ้านะครับ <laughs> ครับสวัสดีพี่น้อง184ท่าน นะครับทักทายสุขทุกคนครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณพี่น้องพ่อแม่แม่ FC เด้อนะครับผู้ที่สนับสนุนนะครับอาหารด้านหลังเวทีให้นะครับทีมงานหมอลำเพชรเพลินได้กินกันในวันนี้นะครับ อันไหนครับ
ว่าเอาไปไหน
เรียกครัวไหมครับ ครัวอย่างนี้
ผมเห็นรถยัง
นะครับคืนนี้ขอให้พระเอกเต้ปังๆนะลูกขอบคุณครับ ครับขอบคุณเด้อกำลังใจครับคิดถึงน้องเปรียนะครับ ตะวันบ่ตะวันบ่
ไม่เห็นหรอ
เห็นเนาะเนาะ
ถ้าเปลี่ยนผมมาหลังยังอยู่นู่นเลยก็ได้นั่งที่บัตรไหนเดียวกัน
เต้นอะไรใส่
มันห่างหัวที่กลางเลยบ่
มึง
แต่ว่าเต้นไหนมันสามารถกลางเลยบอล
เต้นไม่ได้
มันหาย
นี่ก็จะออกถอดผานี่ออก
มันหน่อยกว่าเด็กบ่
อันนี้มันอันไหน
อันนี้มัน3 คูณ 3อันนี้มัน2 คูณ 3
อ๋อนี่มันเป็น2 คูณ 3เตี๋ย
บ่ครับนี่3 คูณ 3เป็น3 คูณ 3
ใส่ไปโลดกันเพราะอันนี้ซื้อใส่ได้อยู่ดอกวะ
ไอ้ห้องเรา2 คูณ 3หรือ3 คูณ 3อ่ะไอ้สิ่งเราจำไม่ได้ ก็แม่นอันน้อยใช่ป่ะ2 คูณ 3หรือเปล่าวะ2 คูณ 3รุดพอดีไอ้บัตรคอยเอาเต้นนั่นมาอยู่มีตะโค้งพอดีอันนี้มันใช่เลยกันพอดีแหละคิดว่า
ครับสวัสดีพี่นิวัฒน์ครับ
แม่นจิวะ
เอกเต้ดีครับมันๆนะคืนนี้ขอบคุณครับใครลงก็เป็นไรขอให้น้องเต้น้องไฮถือว่าดีใจนะน้องเต้ <laughs> ครับผมสวัสดีพี่ไมโฟนด้วยนะครับ มันๆเด้อพระเอกสวัสดีพี่เอกครับนางเอกโมโม่เลยที <laughs> เนี่ยแล้วยางใส่เอกระบุครับ ครับ ปังเด้อ ลาพระเอกเสียงหล่อขอบคุณครับ พระเอกเบลวัฒนหอดติลูกยังบ่ทันเห็นเลยครับแม่ครับ
ไอ้กลางปิดเนี่ย ผมเดียวเดียว หาง่าย
คุณไปก็ได้
ไอ้เอาหลังรถหรือ
มันตรงเห็นทางยางมันมึงมัน
สีน้ำเงินไม่ตะวัน ของน้องหมิวอ่ะ พี่เอาเต็นท์ไปผิดอ่ะสีน้ำเงินแล้วไปเล็กเออน่าจะใช่อันเล็กๆปะ เออเอามาเปลี่ยนกัน ใช่หรอ มันต้องมีที่คุม ใช่ไหมเออเอามาให้หน่อยเออนี่อันนี้ อันหนึ่งห้องสมัยหรือเปล่า
สวัสดีครับเอกเต้ปังปังนะครับนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ไพลอตครับ
หรืออันนี้วะโอ้หรืออันนั้นวะ
สวัสดีคุณมนต์สวัสดีครับนะครับพี่นิวัฒน์สวัสดีครับนะครับ
เบิ้งให้แน่
นอนทันตื่น
มันมีซื้ออยู่ ซื้ออยู่นี่ไหมอยู่ผ้าใบนี่
ครับแต่พี่น้องสุขสุขคนครับ191ท่านแม่นุเรียมสวัสดีครับนะครับจากพี่ไพลอต
ข้างนอก อันนี้ของมิวเหรอ
สวัสดีครับ พี่ชัย
โอ้ยไปงับลุงเอา ไปงับลุงเอาเด้อ อยู่ข้างเลยพี่
ใช้ได้ปีเดียว ถ้าได้พ่อปีใหญ่
ครับบรรยากาศหลังเวที สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับมาอีกแล้วครับ
โอ้จะเป็นเฮงซูหมอก
พี่นุ่นครับพี่นุ่น พระเอกหมิงนะครับมาแล้ว
ไอ้สิบ่มี
พี่น้อง188ท่าน ไทยสุขสุขคน
สร้างปัญหาไปใส่
ย่างดูเถอะ
ไปซื้อกับพี่กันไหนครับ
โอ้ ครับทีมงานคอสตูมด้านหลังเวทีนะครับตอนนี้ น้องแตงโมก็มาแล้วนะครับน้องแตงโมสังขะนะครับ มองเห็นทางไหมเนาะน้องอาฮ่าฮ่าหยอกหยอก <laughs> พี่ไมโฟนครับสวัสดีแม่พอลลี่ครับนะครับแม่พอลลี่ก็มาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่วัดด้วยนะครับพี่วัดมาถึงยังเนาะครับพี่วัดครับ ครับวันนี้ไหลทักทายพี่น้องในบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ บ่ได้ไปครับโอ้ยนะ <laughs> เสียดายเสียเนาะครับพี่วัดครับบ่ได้พอกัน นะครับตอนนี้เบิ่งบรรยากาศแถวนี้ก็เด้อครับเพราะว่า <laughs> ยืนจองหมองกลางเต็นท์อยู่ครับ ครับแม่แต๋วแม่น้องไพลินก็มาแล้วน้องไพลินก็มาแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับรอในกลุ่มละนะครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจ นะครับทักทายพี่น้อง200ท่านแล้วนะครับโอ้ย200ท่านแล้วครับนะครับทักทายสุขุสุขคนครับ
ต้องผมใหม่เหรอ
ตะวันมีเต็นท์เหลือปะ เต็นท์ใดที่บ่ได้ใส่ปะ
รัดงามอยู่แล้วแต่ดีอยู่
เต็นท์ตะวันมีปะ ก็กลางเลยปะมัดใส่กันอะ สวัสดีครับเสียออก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ สายป่าฟาร์มครับ นะครับมือนี้จะเขินนางเอกเด้อลูก <laughs> ครับแม่ครับ
แม่ไม่ได้ครับ กินข้าวแล้วครับแม่
ครับพี่น้องพิมพ์เข้ามาทักทายกันได้ครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ
อันนี้บอก เสียวครับ
มันหวานดอก2-3 หมื่นหนึ่ง
ปาด
ว่าเงินจากของนี่แหละ
นี่ครับเพลงเตรียมแล้วมีคนถามให้หา
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนที่ให้เด้อ
<laughs> พระเอกเตรียมมาบ่เสียออกกันนะ
ครับ นี่ที่ชม
อันนี้บอก
คุณแม่
เอาที่มุดไปเลย ว่ามันคือแก้ว เอาเธอนางใส่
ครับสวัสดีแม่รัศมีครับนะครับ เป็นกำลังใจ
เจ้าของคุณไหนมากลาง ไม่เจ้าของใครมากลาง ว่าถูกลองว่าเจ้าเป็นใครมากลาง รอดมากกว่าจริง มากอยู่ อยู่ผู้เดียวนี่นะเอา
ครับสวัสดีคุณโกศลครับครับกดไลค์ไปเอกน้ำเนด้วยจ้านะครับคุณครับ
อยู่นี่ครับไปกัน โอ้โห ตัวไม่เป็นไรอยู่นี่
คอยของคอย ได้ไล่สดว่าย่างไปเสกเทียจน <laughs> จองมองนี่เลย
ย่างก่อนอายุดีมาก
นี่ข้างไปก็ได้ นักเลงว้านักเลงครับพี่น้อง
ใส่น้ำในเรือไฟ
<laughs>
เอาอยู่ข้างพระเอกเต้กันเลยครับ
ใต้กระบองบ่
แม่น มันไม่ข้างในมันแคบไปแล้วไงมันไม่มีที่แล้ว
งั้นมีแถวนี้แหละ
วันนั้นมันสิได้เก็บกินได้จบ
ครับสวัสดีเมนูเหลี่ยมจ้านะครับ
เป็นไงวะ
นี่สองสาม
จากหลัง
จังหวะมันมีเตียนเสียดบ่กันดิ ไม่เตียนเสียดบ่บุ
ว่าจะใส่หลัง กลางมือจากหลัง
เขาใส่สองหลัง ฉันมีบ่มีเตียนเสียดใส่หลังเดียว หลังมันหน่อยครับสวัสดีแม่ทับทิมด้วยนะครับนะครับ อากาศดีป่ะครับอากาศดีครับ
กลางเบียงกันเอาอยู่ทำนี่แล้ว
เดี๋ยว
จะลงไปอยู่ในน้ำเหรอ
ขึ้นเดี๋ยวก็ได้
อืม
นะครับสวัสดีคุณบัญชีนะครับ อากาศดีครับ อากาศดีครับ จันน้องวัดครับไปเร็วๆนะครับ สวัสดีพี่แอดไว้ด้วยนะครับมันมาเดอร์ไปขอบคุณครับ
ไปกลางไร่ไปไหนกลางว่าทั้งหมด
ทำไมร้ายเดี๋ยวสิเจ้านั่งใส่
ไม่รู้บอสสิได้เบิ่งออกว่าสิไปกลางหมองได้
นะถ่ายประมาณก่อน ครับ สวัสดีคุณปวรพัฒน์นะครับ ขอบคุณหัวใจเด้อครับ สวัสดีแม่ทัพทีมนะครับ จากแมโนเลียมครับ
อายุห่างกันเนี่ยอยู่ห่างก็เด็กเตี่ย
ครับพี่น้องท่านใดอยากให้กำลังใจก็สามารถให้ได้เลยเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ พี่น้องท่านใดอยาก สนับสนุนศิลปินนะครับอยากสนับสนุนวงกะนะครับ จัดไปเลยเด้อครับพี่น้องครับ
เอา สำหรับรายการนี่ภาพยนตร์หยอดรัก
โอ้ <laughs> เป็นตาย้านแท้ <laughs> นะครับนั่งน้ำกันค่อยอบอุ่นนะครับครับ
สวัสดีนะพี่น้อง เอาคุณคือว่าคันถือกล่องยาวทางนี้ก็มีแต่กล่อง
<laughs> กล้องหลายๆมื้อนี้
กำกันตะพืดตะพืออยู่เอาพี่น้องคือสิแยกลางเบิ่งหมดวันนี้
<laughs>
เออสมบัติมา เอามาห้อยละที่หัน เอาไหม โอ้ยน้ำมาอีกแล้วศึกษาก่อนน้ำมาซื้อเรียกอีกแล้ว
นะครับเสียงดวงเด้อครับพี่น้องครับ
คุณนุ่นนำไหมคะ
มัน เอากินกินกิน
ได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้องก้อนเตยคือตอนขึ้นเตยก้อนเตยลากระเดกค่ะ
พระเอก พระเอกว่ากลับบ้านแล้ว
นี่ครับ
พระเอกเต้กำลังกลางเต้นอยู่พี่น้อง
<laughs> โอ้เต้นเต้นของแท้ด้วยนี่
แม่นเต้นของแท้
โอ้เต้นกลางนอน
เดี๋ยวเอาเนี่ยจองก่อน เดี๋ยวมีหมองอยู่เดี๋ยว
ดีเนาะ
<laughs> เรียบ
ขายเลยค่ะพี่เต้
โอ้ย
ลืม มึงไม่มีอันนั้นบ่มีเดือนบ่ ยายบอกซื้อเลขนี่ยายปะ ซื้อให้แน่เด้อจ้าว่าซั่นยายปะ
เก็บไว้ดีเด้ออันตรายโอเคค่ะจะได้พ่อตีเล็กนะคะ คู่หนุนคือสวยแท้
สวยอย่างพี่น้องนา
เอาหมายเลขมาเดี๋ยวโอน โอเคค่ะ
บาดเลขไหม มีแต่ตัวงาม
งามพอเอาเบิดเลยพ่อ แมน แมนแล้ว
<laughs> ขายบัตรน้ำจ้าไปอีกครับแม่ครับ
อ๋อเดี๋ยวหนู
สวัสดีพี่สมใจด้วยนะครับ กระแสหมอลำบัดดีพี่เทพซีใหม่
บ่ได้
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่กระแสหมอลำครับนะครับพี่น้องท่านใดอยากซื้อบัตรซื้อตั๋วกะทักไปที่เพจเพชรลำเพลินเลยเด้อนะครับวันนี้นะครับ สอดแจงน้ำกันครับปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ พี่น้องท่านใดบ่ท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วกะ นะครับพี่น้องท่านใดบ่ท่านซื้อบัตรซื้อตั๋วกะซื้อบัตรซื้อตั๋วทักไปที่เพจได้เลยเด้อครับพี่น้องครับนะครับ
บอกเลยจะมา3-4ตัวว่าคืออะไรคะแนนคือลอตเตอรี่ให้แน่ ซื้อไปให้แน่
ครับในทักทายพี่น้องบรรยากาศจักหน่อยนะครับ <laughs> จัดไปเตะ <laughs> นะครับพี่น้องครับไล่ทักทายพี่น้องนะครับขออนุญาตพี่น้องนะครับลง <coughs> ไหลไปก่อนจักหน่อยเด้อนะครับขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมเตรียม สถานที่ กางเต็นท์ก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับนะครับขออนุญาตพี่น้องไปนะครับจัดการธุระส่วนตัวก่อนนะครับจักแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยมาพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับ